โอ้มาหลายๆคนก็ได้ดูนะ พวกอยู่นะ คือจะเจาะจงแล้วแบบคือมันมันมันหิวคอนเทนต์ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอคนที่ออกมาพูดที่ผมไม่รู้จริงๆนะว่าใครพูด คนที่ออกมาพูดเนี่ยมันมันเจาะจงเกินไปหรือเปล่า คือไม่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 มีงานทำเหรอ ถามหน่อยไม่ไม่มีงานจะทำเหรอ สวัสดีเจยอดครับสวัสดีเด็กหอ ปล่อยวางบ้างเถอะนะ วางบ้างโยม นะ ไม่รู้จักปล่อยวาง เขาไลฟ์สดด้วยป่ะ ยังอ้วนอยู่ ลดลงไปตั้งเยอะ ผมก็ไม่รู้นะว่านะว่าเขาเขา พระเราเนี่ยไลฟ์สดหรือเปล่าเขาคงไม่ไลฟ์หรอกมั้ง หรือไลฟ์สดแบบญาติโยมมาแบบเนี้ย คุณนายตื่นสายบอกอายุห้าสิบสามย่างสี่อาการใบทองครับยันนะ เออ จริงๆอากาศแบบเนี้ย เออคุณนายตื่นสายเหมือนผมเลย อากาศแบบเนี้ยเป็นอากาศที่ผมกำลังชอบ ยี่ ยี่สิบเจ็ดไอ้ไม่ใช่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ย กำลังเย็นสบาย นี่อะไรอากาศอุณหภูมิยี่สิบแปดองศาผมอาบน้ำไม่ได้ โอ้หนาวแบบหนาวเข้าไปข้างในเลยอ่ะ มันบอก ได้ข่าวมันบอกมันจะร้อง เจ้าคณะตำบล <laughs> เออเขาไม่ยุ่งกับมันแล้วมันยังมายุ่งกับเขาอีกนะ ไม่หรอกครับมัน คือคุณกัญจนา มันก็ เขาก็ต้องติดต่อญาติโยมติดต่อลูกเต้าพ่อแม่เมียอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้เกี่ยว เรื่องของเรื่องเนี่ยนะ เรื่องของเรื่องเนี่ย คอนเทนต์หิวคอนเทนต์มากกว่า เออเออไปแถวมุกดาคือคือแบบที่นาทีบอกอ่ะ ที่พวกตัวเองเนี่ยเงียบกริบ ที่พวกตัวเองเงียบกริบสวัสดียายไหมครับ ขอบคุณครับผม พยายามหาสมุนไพรมากินอยู่นะ พอคนของตัวเองเงียบกริบ ปล่อยวางมั่งนะโยม ปล่อยวางมั่งนะ เขาเลิกยุ่งกันแล้ว ศาลก็ตัดสินกันแล้ว ก็ปล่อยซะบ้าง เมื่อกี้ไปเจอ TikTok TikTok คนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมไม่ใช่ชอบดูเขาหรอก เขาชอบพูดเรื่องธรรมะแต่หน้าตาเขาเนี่ยบ่งบอกเหมือนกับ บ่งบอกเหมือนกับ กิเลสหนาเออนะกิเลสหนา โอ้ยผมไม่กินเหล้าแม่คุณแม่นอน happy ผมเป็นคนไม่กิน ผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่ง ปกติคือผมมี sense อยู่อย่างหนึ่งว่าคนคนนี้แม่งไม่ใช่ไม่ใช่คนดี แต่พยายามจะทำตัวออกมาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คนสอนธรรมอ่ะปฏิบัติธรรมอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเห็นแม่งบ่อยนะอยู่ใน TikTok หน้าเหลี่ยมๆหน่อยไม่รู้ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้หลุดไปฟังไม่ทุกทีไม่เคยฟังเมื่อกี้ก่อนขึ้นไลฟ์หลุดไปฟังหน่อยนึง ไปพูด ถึงเรื่องเด็กเออเด็ก เรื่องแบบเด็ก เรื่องศีลธรรมอะอะไรแบบเนี้ย ยุคสมัยมันเปรียบอะไรแบบไปเปรียบเทียบกับอเมริกาหรืออะไรเนี่ย แล้วแม่งผ่าแล้วแม่งพูดยังไงไม่รู้พูดมาพาดพิงลุงได้ด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยกูอะไม่ได้ชอบมึงอยู่แล้ว มึงยังเสือกพูดมา คืองงอ่ะเฮ้ยอยู่ๆไม่เคยไม่ไม่ได้อยากดูมันเลยนะเพราะเห็นหน้ามัน หน้ามันบ่งบอกเลยว่ามันอ่ะไม่ได้เป็นคนมีศีลธรรมโดยจริง ไอ้ฟูอินเซอร์เรียกต้องเรียกแล้วฟูอินเซอร์นะ ฟูอินเซอร์ เป็น TikTok คนเนี้ย พยายามจะพูดเรื่องธรรมะ เหมือนกับมีคนหนึ่งพูดดีชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละยังหนุ่มๆอยู่แต่ไอ้นี่มันแก่ละ แต่งตัวเหมือนลูกทุ่งอะนะโอ้มาหลายๆคนก็ได้ดูนะ พูดยังไงวะต้องมาพาดพิงลุงกูด้วย <laughs> แต่ก็ไม่อยากไปพูดหรอกมันพาดพิงอะไร อืม ก็จริงๆไม่ค่อยได้ดูหรอก แม่งหลุดไปดูทีเดียวอ่ะ นึกในใจ กูว่าแล้วคนอย่างมึงนี่นะแม่ง แม่งนี่ กูมองหน้ามึงก็ออกแล้ว ว่ามึงเนี่ยแม่งไม่ใช่คนดีหรอกอยากเป็นคนดัง เออก็ก็ไม่บอกนะชื่ออะไร อยู่ใน TikTok อ่ะ พยายามจะพูดเรื่องธรรมะพูดเรื่องสมาธิเรื่องอะไรแบบเนี้ยอยากดังอ่ะอยากดังอ่ะ แต่มองดูก็รู้อะผมมองดูตั้งนานแล้วผมไม่ค่อยได้ฟังหรอกผมเลื่อนผ่านแล้วแม่งก็มาจังเลย เมื่อกี้หลุดไปฟังทำนองว่า เรื่องเด็กอะเรื่องเด็กห้าคนอะเออแบบศีลธรรมศีลธรรมมันต่ำอะไรแบบเนี้ยอ๋อต้องพาดพิงนิดเดียวพาดพิงนิดเดียวไม่เยอะ นะ ไปดูอเมริกาสิเดี๋ยวนี้เนี่ยดูเด็กเล็กเนี่ยเอาปืนไปยิงอะไรแบบเนี้ย ก็เอาไปเปรียบเทียบกับศีลธรรม แล้วก็บอกว่าที่มันพาดพิงพาดพิงตรงนี้ บอกว่าคนร้ายมี เอฟ ซี แปลว่าใครล่ะครับ <coughs> คนร้ายมี เอฟ ซี พาดพิงตรงนี้ ผมว่า คือผมเนี่ยอายุขนาดผมเนี่ยผมก็พอมองออกว่าใครของจริงของไม่จริง ผมไม่เคยดูตั้งแต่แรกแต่แม่งขึ้นมาจังเลย คุณสิริวิมลก็เจอใช่ไหม คือคนเราเนี่ย ถ้าดูอย่างพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ดูอย่างพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ท่านสอนธรรมะเนี่ยผมฟังตลอดคือคือขอโทษด้วย ผมฟังแล้วแม่งหลับสบาย <laughs> ผมฟังจนแบบฟังจนหลับไปเลยอ่ะจริงๆ ผมฟังอยู่ตรงเนี้ยผมนอนตรงเนี้ยนอน ผมก็ฟังเนี่ย ตอนเช้าผมก็ฟังบางทีเที่ยงเที่ยงผมก็ขึ้นมานอนตรงเนี้ยแล้วก็ฟัง เขาไม่ได้พาดพิงใคร เขาสอนเรื่องสมาธิ พระพุทธเจ้าบอกแล้วไงไม่มีคำบัญญัติใหม่ นี่อะไรไปพูดพาดพิงคนอื่นเขา ผมก็ไม่ชอบมันตั้งนานแล้วแล้วมันก็ขึ้นมาจังเลยไม่เคยกดติดตามเนี่ยเดี๋ยวบล็อกแม่งออกไปเลยมันก็ไม่ขึ้นมากวนหูกวนตา คือผมดูออกมาตั้งแต่แรกแล้วไอ้นี่แม่งของปลอม พยายามคุยทำพยายามเอาผู้หญิงที่เป็น เขาเรียกอะไรสายธรรมสายบุญน่ะแต่งตัวเหมือนแม่ชี มานั่งคุยเรื่องธรรมะผมไม่เคยดูเลยแล้วแม่งก็ขึ้นมาประจำนะผมเลื่อนมาเอาเจอได้ยินพูด คือธรรมะที่เขาพูดเนี่ย มันไม่ถูกหูเรา เรื่องสมาธิเรื่องจิตเรื่องอะไรเนี่ย มันไม่ถูกหูเรามันคนเรามันไม่ได้ทำได้ทุกคน คนเราเนี่ยมันต้องตั้งใจจริงถึงจะทำได้ไอเราเนี่ยความตั้งใจมันไม่มี เพียงแต่บางทีเราฟังไว้เพื่อเพื่อประดับความรู้ สุดท้ายเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่จิตเรา อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้เล่าให้ฟังบ่นให้ฟังนะ แล้วเสือกจังหวะแม่งมาพาดพิงพอดี เลื่อนแม่งไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอรอบหน้าบล็อกแล้วนะ อยากดังไงอยากดัง ไปเกาะเด็กห้าคนด้วย อ่าไปเกาะไปพูดเรื่องเด็กห้าคนด้วย เป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะศีลธรรม คนมันไม่มีศีลธรรมมันไม่เกี่ยวเลย เด็กห้าคนเนี่ยที่อรัญเนี่ย มันเกี่ยวกับผู้ปกครอง